สวยค่ะ สวย ตอนนี้เราจะมาคารีวิวคาเฟ่ U&ME U&ME จ้ะ อันนี้ ว่าไงคะ U&ME คาเฟ่ที่มี ที่ถ่ายรูปเยอะมาก นี่นะคะ นางแบบหันหน้ามา ถอดหน้ากากด้วย สวยค่ะ สวย
เฮ้ยนี่ไงตาถูกแล้วแบบ
U&ME โซนญี่ปุ่น นี่เราจะมารีวิว คาเฟ่ U&ME ถ่ายไป ถ่ายบริเวณรอบ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก จะมาคารีวิวคาเฟ่ U&ME.